อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองผสมกันนะทุกคน สามขวบ ห้าขวบ ถ้า ถ้าหกขวบนี่จะไปที่โรงเรียนที่พี่ตาทำงาน อีกที่หนึ่งอะเนาะ อยู่ข้างหลังบ้านอยู่ข้างหลังตึกเดี๋ยวพี่ตาจะพาไปนะ เดี๋ยวไปถึงโรงเรียนแล้วก็จะลงแล้วนะพวกเธอ คืออีกสักสองสามเก้า นี่รถพวกครู มัน อันนี้ก็เป็นถนน จะไปป้ายรถเมล์จากบ้านพี่ตาออกจากซอยก็ไกลอยู่เนอะ ประมาณสองกิโลเมตรนี่แหละ นี่ก็เห็นไหมฝรั่งเขาเดินย่องๆเลย แต่พี่ตานี่จับเอาจับเอาพี่ตาใส่มีตะปูใส่ข้างล่างมานะ ในโรงเรียนเขาจะเห็น พี่ตามีรองเท้าเป็นหนามมันอ๋อ เป็นตะปูมันเกาะหิมะได้ดีประมาณเนี้ย เหมือนเขาเอาเหล็กตะปูไปตอกกับไม้เขาดึงน้ำแข็งมือนั่นนะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ตาจะพาไปดูต้นสนต้นนั้นนะ สวยงามมากพี่น้อง มันเป็นต้นคริสต์มาสร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันจะออกมาเป็นชั้นๆๆๆนะนะ เวลาหิมะตกใส่ จะสวย แต่หลังบ้านสิเนี่ยเขาก็ติดพวงติดไฟกันแต่ว่า มันยังไม่สวย นี่ค่ะโรงเรียน นี่พ่อแม่เด็กมารับเด็กแล้ว เขาก็แต่งโพงแต่งไฟกันไว้แบบนี้แหละทุกคนเห็นไหมล่ะ ไฟกระดิบกระยับไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่บ้านโลงศพนะคะ บ้านคริสต์มาสนะคะทุกคนเขาแต่งเป็นคริสต์มาสนะ บ้านเราเขาจะติดอันนั้นเนาะโรงจำปาเนาะ ระยิบระยับแบบเนี้ย แต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะทุกคน เป็นบ้าน <laughs> บ้านคนแต่ก็ติดไฟ สีสันให้มันสวยงาม นี่ค่ะต้นไม้ต้นบ้านเขานี่แหละสวยพี่น้อง ต้นสน ต้นคริสต์มาสโดยตรงอันเนี้ยตัวเนี้ยสวยมากเลย ต้นคริสต์มาสกับต้นสนไม่เหมือนกันนะพี่น้อง ต้นคริสต์มาสอ่ะมันจะแตก มันจะออกเป็นชั้นเป็นชั้นแบบเนี้ยสวยแบบเนี้ย ต้นคริสต์มาสนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เนาะ จะเอาไปเป็นชั้นด่างชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าไปถึงยอดโน้นน่ะทุกคน จะเป็นแบบนี้ มันก็จะสวยงามอันนี้เป็นแค่ต้นสนนะต้นไม่เป็นต้นสน อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสโดยตรงค่ะทุกคนเป็นชั้น สวยงาม มันมันเป็นต้นสนเหมือนกันแต่ว่ามัน เป็นต้นคริสต์มาสกับต้นสนมันไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็สนอันนี้เป็นสนพุ่มเนาะแต่ว่ามัน อันนี้ก็มันมีหลายมีสาม ที่พี่ตารู้มันมีสามนะ สามสามสามแบบสี่แบบอยู่นะ นี่ค่ะหมู่บ้าน แต่บ้านใครบ้านมัน เข้ามาหน้าหนาวนะ บ้านใครบ้านมันประมาณเนี้ย พาพาเลาะหมู่บ้านของพี่ตา เอารถสิบล้อมาทำไมอย่างเจ้า ข้าเจ้าติกันแย่การ ข้าเจ้าติเมยทำงานนะจ๊ะ ข้าเจ้าสิเมยอะไรก็จะ โอ้ยตาย พี่ตาเจ็บเข่านะพี่ตาไม่อยากปั่นจักรยานมันปั่นไม่ได้พี่น้องถนนมันลื่น มันเป็นน้ำแข็งใสเลยค่ะตัวเห็นไหมล่ะพี่น้อง จะใสแบบนี้แก ล้มก็ตายถ้าไม่ล้มก็ไม่ตายประมาณนี้ พี่น้องก็เลือกเอาเนาะ <laughs> เฮ้ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านทำงานคอมมูน เพื่อนบ้านเคยทำงานอยู่คอมมูนนี่ค่ะ หมู่บ้าน คอมมูนก็อำเภอเนาะ นางเป็นอำเภอทำงานอำเภอ เกี่ยวกับขยงขยะ นี่ค่ะพี่ตาพี่ตาจะมาทำงานในใน ในตึกสี่เหลี่ยมนี่นะคะทุกคนในกล่องสี่เหลี่ยมนี่ค่ะทุกคน ครูก็เปิดไฟอยู่ อีกอย่างแล้วก็พี่ตาก็จะไป พี่ตาตอนเย็นพี่ตาวิ่งสามที่นะ วิ่งสามที่ถึงบ้านก็หกโมงหกโมงครึ่งทุ่มหนุ่มประมาณนี้แหละทุ่มหนึ่งเนาะภาษาไทยไม่แข็งแรง อันนี้เป็นโรงเรียน หกขวบถึง สิบสามสิบสามสิบสี่นะตรงนี้นะคะทุกคน จะมีคนไทยสองคนทำงานอยู่ตรงนี้ พี่ตาจะทำตอนเย็น แล้วเพื่อนอีกคนจะทำตอนเช้า ขอบคุณทุกคนนะพี่ตาขอลงก่อนนะคะ ค่อยเจอกันใหม่ไลฟ์สดคราวหน้าเนาะ เพราะว่ามันมาสถานที่เขาแล้ว ขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าบางที การไลฟ์สดมันไม่ตรงกันก็พี่ตาไม่ได้ไปเที่ยวหาเนาะเดี๋ยวพี่ตาไปย้อนหลังให้เนาะ ขอบคุณมากนะคะพี่ตาจะเข้าไปแล้ว สิบสามนาที สิบสามนาทีพอแล้วนะเจอกันใหม่ไลฟ์สดคราวหน้านะคะ